นะครับ คราวนี้เราจะมาออกแบบ ข้องอกันบ้างนะครับ ข้องอหรือว่าท่อนะครับ ข้อต่อของท่อนั่นเอง วิธีการออกแบบก็ เหมือนเดิมนะครับ New Design ขึ้นมาแล้วก็เปลี่ยนมุมมองเป็น View onto Work Plane อ่า ต่อไปนะครับ เราจะต้อง New Sketch ขึ้นมาที่ มุมมองเบสนะครับ หรือมุมมองฐานนี่แหละ New Sketch ขึ้นมา ตั้งชื่อว่า ขนาดข้องอ ขนาดข้องอนะครับ แล้วก็ ใช้เครื่องมือวงกลม เครื่องมือวงกลมวาดออกมา ขนาดของมัน สมมติว่าผมให้มันมีขนาด หกสิบ นะครับ หกสิบ มิลลิเมตร แล้วก็ ต่อไปนะครับ ผมก็จะไปคลิกขวาที่ Lateral และเลือก New Sketch อันนี้ตั้งชื่อว่า ความ โค้งข้องอนะครับ ในความโค้งข้องอเนี่ย ผมจะไปตั้งที่มุมมองทางด้านข้างนะครับ ซึ่งฐานเนี่ยก็จะ ผมจะสร้างวงกลมไว้ ขนาดตั้งชื่อว่าขนาดข้องอ ต่อไปเดี๋ยวผมจะไปวาด ความโค้งข้องอนะครับ หลังจากที่ New Sketch มาแล้วเรียบร้อยก็ ลำดับต่อไปเปลี่ยนมุมมองเป็น View onto Work Plane นะครับ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ ต่อไปนี้ผมจะ วาดเส้นเส้นตรงเนี่ยนะครับ ใช้เส้นตรงมาวาด ดึงขึ้นไปพอประมาณนะครับ แล้วก็ ใช้วิธีการวาดต่อไปนะครับ วาดต่อก็คือผมจะหยุดอยู่แค่ช่วงนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวผมจะวาดไป เฉียงไปอีกนะครับ ประมาณ สี่สิบห้า องศานะครับ ก็ลากเมาส์มาที่ปลายของ เส้นที่เราวาดไว้ครั้งก่อน ก็จะขึ้นจุดดำๆนะครับ แล้วก็เริ่มทำการคลิกเมาส์ ดึงขึ้นไป แล้ว กะประมาณเอานะครับ ไม่ต้อง ซีเรียสมาก แล้วผมก็จะวาดต่อไปทางนี้ เปรียบเสมือนเส้นที่เราวาดนี้นะครับ เปรียบเสมือนเป็น เส้นทางของ เปรียบเสมือนเส้นทางของท่อนั่นเอง ต่อไปนะครับ ผมก็ไปที่เมนู Feature Sweep Profile นะครับ แล้วก็เลือก Along Sketch Along Sketch Path นะครับ มันก็จะขึ้นอันนี้ขึ้นมา สิ่งที่เราต้องเลือกนะครับ เราจะมาต้องเราจะต้องมาเลือก Sketch to use as profile เลือกขนาดข้องอ และ Sketch to use as path นะครับ ตรงนี้มันจะขึ้นให้อัตโนมัติเลยก็คือความโค้งของข้องอนะครับ ความโค้งข้องอ เสร็จแล้วคลิกโอเคครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือมันจะวาดนะครับ วงกลมขนาดวงกลมที่ หกสิบมิลลิเมตรเมื่อกี้นี้ วาดไปตามเส้นที่เราได้ร่างไว้นั่นเอง คราวนี้เราจะได้แล้วนะครับ แต่ว่ามันยังไม่ได้เป็นท่อ มันเป็นแค่ข้องอเฉยๆนะครับ เราจะต้องทำการเจาะ วิธีการเจาะนี่ ถ้าเราเลือกเพียงด้านเดียว มันก็เหมือนเหมือนเป็นการเจาะกระถางต้นไม้นะครับ ที่เราเคยทำมา ในการออกแบบท่อเนี่ย เราจะต้องเจาะทั้งสองด้านนะครับ เดี๋ยวผมจะได้หันหันตรงปากท่อนะครับ ให้เราพอมองเห็น จากนั้นเลือก select face นะครับ เครื่องมือใช้เลือกด้าน select face มาคลิกเลือก การเลือกมากกว่าหนึ่งชิ้น อย่าลืมนะครับ กดปุ่ม Shift ไว้ แล้วก็มาคลิกด้านที่เป็นปากทั้งสองปากเลย แล้วก็เครื่องมือ Shell Solid นะครับ คลิกที่ Shell Solid แล้วใส่ค่า offset นะครับ ค่า offset ตรงนี้มันจะบอกความหนานั่นเอง ที่เราเคยอลองทำดูแล้วในครั้งแรกนะครับ ผมใส่ให้มันมีความหนา ห้ามิลลิเมตร แล้วก็คลิกโอเคครับมันก็จะเจาะให้เราเรียบร้อยเลยนะครับ อันนี้คือท่อหรือว่าข้องอที่เราสร้างเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ส่วนใครจะนำไปประยุกต์ใช้ ใช้เทคนิคการทำข้องอ แล้วก็เป็นท่อแบบนี้นะครับ เพื่อนำไปประยุกต์ใช้กับชิ้นงานของคุณก็ลองปรับไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับ เดี๋ยวยังมีเรื่องต่อไปอีก เดี๋ยวผมจบเรื่องการสร้างข้องอและการเจาะไว้เพียงเท่านี้ครับ